โอ้ยหยิบเป็น
อะไรวะปลาเหรอ
ปลา
โอ้ยโคตรขุ่นเลยแถวเนี้ย
เรียบร้อย เมื่อกี้เจอปลามา3 นิ้วได้นะครับแต่เสียดายโอ้โหไม่ทันเพราะเราไม่มีฉมวกยิงนะครับแค่มีดเนี่ยมันยาก
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้ลงมาอยู่ภาคใต้นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่แหลมปะการังนะครับภาคใต้นะครับ จังหวัดพังงาครับ ซึ่งพวกเราก็มาหาอาหารตอนกลางคืนนะครับ และผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ ผมมากับนี่เลยทอสครับผมทอสมานี่มานี่
สวัสดีครับ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
สวัสดีครับผมทอส Jungle Creative ครับวันนี้ผมว่ามาสนุกกับป๋องด้วยแต่ว่ามีแค่2
ใช่ครับ
คนเหรอ
ไม่เราไม่ได้มากันสองคน
อ๋อ
พี่โจนะครับ
พี่โจไหน
พี่ Joe Jungle นะครับไม่ใช่พี่โจโฉ
ไม่ใช่พี่โจหัวฟูใช่ไหม
ไม่ใช่พี่โจหัวฟู
อ๋อก็พี่โจ Jungle เนี่ยนี่นะครับผม
พี่โจ Jungle ครับ
สวัสดีครับ เจออีกแล้วครับ
เฮ้ยหมวกสวยพี่หมวกสวยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
Jungle Creative ไง
สวัสดีพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วครับผม
หลังจากที่เราไม่เจอกันประมาณ10 ปี
ตั้งแต่ลูก
ตั้งแต่ลูกพี่ยังอยู่ในท้องตอนนี้ก็เดินได้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่
ยังเล็กเลย
Joe Jungle เนี่ยพาเราไปไหนนะบอง
เราไปหาอาหารนะครับอาหารริมทะเลว่าตอนกลางคืนเนี่ยเวลาดึกๆเนี่ยที่น้ำทะเลลดเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับที่เราสามารถหามาทำอาหารได้ใช่ไหมพี่
ไปทัวร์ ใช่
เขาบอกว่าที่นี่เปรียบเสมือนคลังหรือว่าเป็นอะไรนะสมบัติ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตซีฟู้ด
ซุปเปอร์มาร์เก็ตซีฟู้ด
คลังของอาหารทะเลที่นี่เลย
มีอะไรบ้างนะพี่
มีหอยโวยวายปลา
หอยหรือว่าปลาหมึก
หอยปลาหมึกกับปลาหมึกโวยวายคือปลาหมึก
อ๋อปลาหมึก
อ๋อ
สาย แล้วก็ปลาแล้วก็มีพวกปูเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เราจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้าง
โอเคพี่เราไม่พูดมากดีกว่าเราไปลุยกันดีกว่า
โอเคเราไปดูดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ทุกคนนี่
เอาไป
ปลาการังอยู่นี่เลยเห็นไหมสมกับชื่อปลาการัง
นี่คือแหลมปะการังไง <laughs> คือแหลมปะการัง
โอเคพี่เราไปดีกว่า
ไป
โอเคไป
โอ้นี่นะครับทุกคนครับคือตอนนี้เนี่ยน้ำเนี่ยมันลดลงเยอะมากเลยนะครับ เราจะเดินตาม ริมหาดนี้ไปเรื่อยๆนะครับเผื่ออาจจะมีหอยหรือปูหรืออะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งนะครับเราก็ได้เอามีดมาคนละเล่มด้วยนะครับ ทั้งทอสผมแล้วก็พี่ Joe Jungle นะครับ พวกเรา3คนก็เอามีดมาคนละ1เล่มนะครับ แล้วก็ เราควรที่จะเดินแบบไม่ระมัดระวังเนี่ยจะโดนพวกปะการังหรือว่าพวกเปลือกหอยเนี่ยบาดเท้าได้นะครับ โอเค เนี่ยผมก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็เจอปลาปักเป้านะครับปักเป้าน้อยอยู่นี่นะครับ ดูมันดิดูมันว่ายดิ
นี่ครับทุกคนเจออีกแล้วครับ กุ้นนะครับ
กุ้ง
เฮ้ยโอ
กระโดด้ไปแล้ว
เมื่อกี้กล้องจับทันใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดู
มันกระโดดขึ้นมาปิ้วเลยอะผมก็จับได้กุ้งตัวหนึ่ง นี่ฮะ
กินสดๆโชว์ที่ท็อต
แม่เนี่ยแพ้กุ้ง
กินได้นี่กินได้นี่ปลาผมจับได้เมื่อกี้
โอ้ปลาอะไรพี่
ปลาไม่รู้ว่าปลาทะเล
ไอตัวนี้กินสดได้ไหมพี่
อยากลองชิมไหมครับ
อะไรนะ
ผมอยากจะลองชิมสัก
กินสดไม่ได้
นี่อ่ะ
แล้วก็มีเชฟมาด้วยฮะแล้วก็กุ้งพวกนี้เนี่ยเห็นพี่โจบอกว่ากินสดได้นะครับ
กินสดได้
กินสดๆได้ครับ
ใช่น่าสนใจ
กุ้งทะเล
ซึ่งผมก็จะลองกินสดๆเลย พี่โจว่าไงพี่
กินเลย
รับประกัน
รับประกันโรงพยาบาลอยู่ใกล้
ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเค
กินเลยพี่กินมาหลายตัวแล้วพี่ยังไม่เป็นไร
โอเคพี่เฮ้ยเชฟอยู่ไหนวะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับวันนี้เราก็ได้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเตรียมมาด้วยนะครับใช่ไหมพี่โจ
ดูเจ๊ถือนัง เชฟน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่
เชฟ กินเปล่า
อีนังงี้
กินกุ้งสด
โอไมวะ โอไมวะ
มูชินจิ
ฮิโนนี่ โอเคครับตอนนี้นะครับก็คืออาหารเลเวลหนึ่งของเรานะครับก็คือกุ้งทะเลนะครับซึ่งลักษณะคล้ายๆพวกกุ้งฝอยนะครับตัวเล็กๆใสๆนะครับซึ่งพี่โจก็บอกว่ากินสดได้นะครับเดี๋ยวเชฟมังกับผมเนี่ยจะลองมากินสดดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ แล้วก็นี่น้ำจิ้มที่ผมเตรียมมาทุกคน
ใช่ครับน้ำจิ้มนี่คือฝีมือของเชฟมังเลยนะครับผมมาเชฟ
ป๋องจ่ายวันเลยป๋อง
อันนี้สดๆนะ รสชาติมันหวานว่ะ เนื้อหวานมากอะ
หวานหวานจากกุ้งใช่ไหม
ใช่ เนื้อกุ้งหวานมากครับ
ผมขอแต่แบบนี่พริกด้วยนะครับ อืม อ๋อ
สุดยอด
ดีเลยเนื้อหวานจากกุ้ง
มีเดียมแดนะ
ความเผ็ดจาก
มีเดียม มีเดียมแร
ไม่สดๆไปเลยแบบโอ้โหความหวานจากกุ้งแล้วก็ความเผ็ดจากพริกแล้วก็น้ำจิ้มที่มันมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความหวานนะครับบอกเลยว่าอยู่ในกลางทะเลแบบลงตัวมากมีความเค็มจากสัตว์ที่ว่าเป็นทะเลนะ
โอเคบาเราไปหาต่อดีกว่า
บอกเลยว่าแจ่ม
เห็นปลาบูทะเลไหมครับ นี่นอนนิ่งๆตรงนี้เลย นี่ โอ๊ย นี่ฮะกุ้ง นี่คือกุ้งทะเลนะครับ ซึ่งมันดีดแรงมากแล้วก็ได้หอยตัวหนึ่งนี่ครับก็ถือว่าอาหารของเรา ค่อนข้างจะแปลกนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูได้หรือเปล่า แม่งกุ้งแม่งบินเข้ามาเดี๋ยวเท้าเฉยเลย
อ้าวไม่ได้
นี่น่ารักมากดูดิดูปีกมัน
ช้อนขึ้นมาช้อน
นี
ไม่ช้อนขึ้นมานั่นแหละ
่ นี่นะครับนี่ก็คือปลาบักเป้านะครับน่ารักมากเห็นไหม
โหน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่เอาไม่กิน เห็นปีกมันไหมครับเห็นปีกมันไหม สักพักหนึ่งมันจะพองตัวนะครับแต่นี้มันยังไม่พองตัวนะ นี่น่ารักมากดูดิดูปีกมัน นี่เห็นไหมทุกคนน่ารักมากนะ
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินได้เลยนั่นน่ะ
นี่ป๋องอ่ะ ปักเป้าไหม เฮ้ย นี่เราสามารถจับมันได้นะครับแต่ว่า พันธุ์นี้เหมือนจะเป็นพันธุ์ที่ไม่มีหนามเนาะมันมีอีกพันธุ์ที่มีหนามด้วย
ใช่ใช่ใช่ แต่อย่าไปบีบมันนะครับ
โอเค ไปน่ารักมากเออน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักว่ะ เป้าน้อย
นี่ลายเหมือนเสือเลยโอเคปล่อยดีกว่า น่ารักมากเห็นไหม
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราเจอปลาสิงโตทะเลนะครับใช่ไหมพี่โจ
ปลาสิงโต
ปลาสิงโตโอเคครับเราเจอปลาสิงโตนะครับปลาตัวนี้เนี่ย
ปกติอยู่ในน้ำลึก
มันอยู่ในน้ำลึกนะครับแต่วันนี้เนี่ยน้ำเชี่ยวนะครับเหมือนกับน้ำเนี่ยมันจะลดลงไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ปลาตัวนี้เนี่ยพี่โจบอกว่าพิษเนี่ยแรงมากๆครับแล้วแต่คนที่แพ้ใช่ไหมพี่
ใช่ถ้าแพ้เนี่ย
ถ้าคนที่แพ้หนักๆเนี่ยก็
ปวดเจ็บปวดอะไรสร้างความเจ็บปวดเลยถ้าแทงเข้าไปเนี่ย
ในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมพี่
เงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอ้แต่สวยมากนะพี่เนาะ
เป็นปลาที่สวย
เป็นปลาที่สวยมากนะ
ผมว่าเราเก็บไว้ให้ธรรมชาติดีกว่าพี่
โอเคเดี๋ยวก็พระแต่ต้องช่วยกันนะถ้าจะอยู่อย่างนี้เขาก็ตายเพราะน้ำแห้ง
ว่าปลาพวกนี้หายากครับ
ไป ปล่อยให้มันได้
อ่ะโอเค
มีชีวิตอยู่ต่อไป
ใช่ โอเคครับผมนี่นะครับก็คือกุ้งเลเวล2นะครับเลเวลแรกเนี่ยมันไม่มีก้างนะครับ นี่มีก้างกุ้งด้วยนะครับโอเครอบตัวแรกเนี่ยผมกินไปนะครับตัวที่2เนี่ยตากล้องบอกว่าอยากกินนะครับอยากลองกินสดๆนะโอเคจัดให้
โคตรอร่อยครับร้อน
เป็นไงล่ะ
ส่วนผมก็ได้แต่ดม
เนื้อมันจะแบบ หวานๆใช่ไหม
ใช่
สดๆหวานๆโอ้โหบอกเลย
บอกได้คำเดียวว่าขออีกสักตัวได้ไหม
แถบดัง โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไปหากันต่อดีกว่า
เดินทางกันต่อดีกว่า
ไม่ถ้าเราจะกินสดๆแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไม่มีวัตถุดิบที่จะไปรังสรรค์เมนูครับ
สดชื่น สดชื่น
โอเค
ยาทอด ไม่ใช่ยาหมอง
เฮ้ยมือเดียวนะ โอ้ยหยิบเป็น
อะไรวะปลาเหรอ
ปลา
โอ้ยโคตรขุ่นเลยแถวเนี้ย
เรียบร้อย
เมื่อกี้เจอปลามา3 นิ้วได้นะครับแต่เสียดายโอ้โหไม่ทันเพราะเราไม่มีฉมวกยิงนะครับแค่มีดเนี่ยมันยาก
ใช่นี่ช้อนขึ้นมาได้อย่าขยำมันขยำมันก็มีพิษไม่โดนแต่ถ้าเหมือนช้อนขึ้นมาแบบนี้ไม่เป็นไร
ถ้าบีบนี่รู้เรื่องเลยใช่ไหมพี่
บีบนี้ก็รู้แล้ว รู้ว่ามีอะไรแทงอ่ะ
นี่นะครับทุกคน นี่คือ
นี่ปูเสฉวนนี่สวยเลย
โอ้นี่ครับ
โอ้ผู้ชมผู้ชมผู้ชม
ปูเสฉวนครับผม
ตัวนี้สีแดงอยู่สีแดงนี่เลย
อินเสิร์ต insert
เอาแล้วไอ้เมฆทะเลไปไหนแล้วเมื่อกี้
นี่สีแดงอยู่นี่
เมนทะเลทิ้ง
นี่สวยตัวเนี้ย สีมันกำมะหยี่เลยอ่ะ
คนปั่นอ่ะเมนทะเลทิ้ง พอเราปล่อยว่าเดี๋ยวมันก็ออกมันอายตัวนี้
ขี้อายนะครับ
นี่ดูนะครับเราเดินทางมาไกลมากครับ ซึ่งรถตู้เราเนี่ยอยู่โคตรไกลเลยนะครับแล้วก็น้ำทะเลเนี่ย มัน ลดมาไกลมากนะครับ น่าจะโลกว่าได้แล้วนะครับโลนึงจะ2 โลได้แล้วนะครับนี่นะเราเดินมาไกลมากแล้วก็เราก็ยังไม่สิ้นสุดแค่นี้นะครับเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆอีกนะครับ
แล้วนี่ก็คือปูอะไรนะ ปูไม้ใช่ไหมแล้วปูหิน
ปู หิน
ปูหินนะ
ปูหิน
ใช่ ตัวมันคล้ายๆกับปูม้าแต่ไม่ใช่ปูม้า
ใช่ครับ มันก็คือปูหินนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะของมันเนี่ยเหมือนหินมากๆ
โอ้ยโอ้ยเป่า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 จับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยว
โอ้ย ระวังระวังระวัง เริ่มจะดีไหมล่ะ ต้องจับอย่างนี้ไงวิธีจับ
นี่นะครับ
นี่โอ้เหมือนปูม้าเนาะแต่ไม่ใช่ปูม้านะเหมือนปูม้ามาก
แล้วเราจะเอาไหมครับเนี่ย
ๆเอาครับ
เราต้องเอาสิครับเนาะเพราะว่าเราแทงไปแล้วเนาะ
เป็นอาหาร ใช่เราแทงไปแล้ว
เราต้องเก็บไปกินนะครับไปเดี๋ยวเราไปเก็บในกระเป๋านะครับเพื่อที่จะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้เอาไปรังสรรค์เมนูนะครับ
ใช่แล้วไปเดินต่อครับ
ดูไม่ได้เลย
มันน่ากลัวว่ะ
นี่ ได้ปลามาแล้ว3ตัวนะครับ ปลาอะไรไม่รู้แต่ว่าพี่ Joe Jungle บอกว่ากินได้เดี๋ยวเราจะ เก็บไว้ก่อนนะครับ
พี่โจบอกว่ามันสามารถกินสดได้นะครับทุกคน หอยพวกนี้มันสามารถกินได้นะครับ ซึ่งกินสดๆได้เลยนะ หอยสด
เขาเรียกว่าอะไรวะซาซิมิ
ใช่
นี่นะทุกคน
เชฟผู้ชำนาญด้านหอยนะครับ
ว่าไป นี่ทุกคน รสชาติดีนะครับ เยอะเลย
หอยจ๊อกเขาเรียกว่าหอยจ๊อก
นี่นะผมก็คิดว่าอะไรเรืองแสง ดูดีๆเอ้าเป็นปลาครับแต่ว่าปลาโดนทับ น่าจะเกิดจากตอนที่นี่ น่าจะเกิดจากที่ตอนเมื่อกี้น้ำลงนะครับแล้วก็มันรีบ ทำให้พวกปลากระลังเนี่ยทับมันนะ แต่ตัวเล็กเนี่ยครับ
ไปแล้ว
<laughs> ดีที่ผมไม่ช่วยชีวิตมันไว้นะ โอเคปล่อยไปดีกว่าตัวเล็กอยู่นะครับเราไปหาตัวที่ใหญ่กว่านี้ดีกว่า
โอเคครับทุกคนครับนี่ก็คือ
เอาแล้ว
มันก็คือปลากัดทะเลนะครับ มันไม่ใช่ปลากัดทะเลไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับแต่ว่าหน้าตาคล้ายๆปลากัดนะครับก็เลยเรียกมันว่าปลากัดนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ คล้ายๆปลา คล้ายๆพวก ปลากัดแต่ไม่ใช่นะครับโอเคปล่อยดีกว่าน่ารัก ไปครับลุยต่อ วัด
เขาจอบ
หายวับไปกับตา
เขาจอบพี่โจโฉ
พลาด
นี่นะครับพี่โจโฉเอ้ย พี่ Joe Jungle บอกว่ามันคือหอยจอบนะครับลักษณะคล้ายๆกับจอบเลย ใช่ไหมเห็นไหมมันคล้ายๆกับจอบนั่นเนี่ย ขุดขุด มันก็เลยชื่อว่าหอยจอบนะครับตอนนี้มันก็แตกแล้วดูลักษณะเนื้อข้างในมัน โอ้โหเป็นเนื้อที่เป็นหอยที่เนื้อเยอะมากนะครับ แล้วผมคิดว่าน่ากิน เดี๋ยวต้องลองกินแล้วล่ะ
โดนไหม
โอ้เต็มว่ะจอนมาจับเลย
จัดไป
ว้าว
นี่ก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ พี่ Joe Jungle เนี่ยเป็นคนบอกว่าที่นี่คือแหล่งซุปเปอร์มาร์เก็ตอาหารปลาอาหารทะเลก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยประสบปัญหานั่นก็คือ เรากำลังเดินกลับนะครับแล้วก็ เราจำเป็นต้องถอดรองเท้านะเพราะเราเลือกอุปกรณ์ในการหาอาหารผิด นะครับนั่นก็คือเราใส่รองเท้าแตะนะฮะแล้วเวลาเราเหยียบเข้าไปในขี้โคลนเนี่ย มันดึงออกยากครับเราต้องถอดรองเท้านะครับและเราต้องค่อยๆเดินนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะโดนพวกหอยหรือพวกอะไรพวกนี้บาดนะครับซึ่งมันอันตรายมากๆนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าทำตามนะ อย่าหาทำนะครับผม นี่ก็เป็นการหาอาหารแบบคนป่าลงทะเลนะครับคนป่าบนดอยนะครับลงมาทะเลนะครับก็วิธีการหาปลาก็จะดูโง่ๆแบบนี้นะครับ
มันพาเรามาไกล
ไป
หม้อใหญ่เลย
โอ้ ขนาดมันโดนทะลุมันยังไม่ตาย
เรียบร้อย โดนซ้ำที่ อร่อยเนี่ยตัวนี้อร่อย ปลาขี้ตัง
คิดตัง
นี่แทงเจ็บแต่ว่าเนื้อมันอร่อยแกงส้มอร่อย เนี่ยตัวอย่างนี้ นี่ปลาขี้ตัง
โอเค
แกงส้มเนื้อมันจะมัน โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ได้อย่างเนี้ยเอาของพี่เมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมตำ
<laughs>
ไม่ผมแทงก่อนนะ
แกแทงนะพี่ซ้ำไง
พี่โจเจออะไรพี่
เจอปลาขี้ตังตัวใหญ่เลยขนาด
โอ้โหไหนครับ
นี่ก็เห็นไหม
โอ
เห็นไหม้ รู้ได้ไม่ได้นะ
จัดเลยพี่
เอาปลา
เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ใช้มือเดียวด้วยเอา
โอ้
โอ้โหโดน
โห
โอ้โห
โอ้ยพี่โจ
โดนแทง
มาแล้วมาแล้วป๋อง
มันมีพิษ
โอ้โหแทงปวดเลยนี่โอ้โหเลือดออกเลย
โอ้โห
โอ้โหพลาดเลย
โอ้โห
นี่สามเลยโอ้ย
นี่
โคตรหล่อ
เป็นพระเอกตลอดเลยอ่ะนี่โดนแทงปวดจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเขาเรียกว่าไม่เซียนก็เลยโดนแทง
ไหนโชว์หนะครับ
ปวด
ปลาขี้ตังนะครับผม
กีตังตัวใหญ่ด้วยเนี่ยแทงพี่เลย
โอ้โหเรียบร้อยเลยพี่โจ
ปวดเลย
โอ้
นี่ปรากฏทะเล
ว้าว ไหน
โอ้โห
นี่ เฮ้ยเนี่ย
โอ้ถ้าเดินไปเรื่อยนี่จะมีปลาตุ่ม
มีปลาเยอะเลย
กดทะเล
ขยันตกมากนะนี่สองตัวตัวใหญ่อยู่นะครับพอกินได้ สุดยอด
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงที่ริมหาดแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราไปหาปูหาปลากันตรงข้างล่างๆนู่นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วเพราะว่าเราก็ได้ปูได้ปลาได้หอยได้กุ้งอะไรต่างๆมาครึ่งหนึ่งนะครับกระเป๋าที่เชฟสะพายอยู่โอเคและเราก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้เรามาเนี่ยเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตี 3แล้วนะครับแต่ละคนก็หน้ามันอย่างกับเอาหัวไปทอดไข่ได้เลย โอเคแล้วคืนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่
EP นี้ก็เป็น EP แรกสำหรับการหาอาหารของเรานะครับ
หาในทะเลแล้วก็ไปกินบนในป่า
ใช่ ใช่ไปกินบนบก
<laughs> ล่ามไปกินในน้ำไหม
อันนั้นไม่ใช่ละโอเค
มา
ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนทุกท่านนะครับ
อย่าลืมติดตาม EP ที่2แล้วนะครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Jungle
เดี๋ยวใจเย็นยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบใช่ไหม
โอเค
โอเคไป
ไปกลับกินดีกว่ากลับกิน เอ้ามีพี่ Joe Jungle ด้วยว่ะพี่ลืมเลย